สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะก็จะมารีวิวแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นะคะ 10.32.0 นะคะ ก็เป็นแอปที่อัปเดตเพื่อให้มีปุ่มเราชนะขึ้นมานะ แต่ตอนนี้ระบบมันล็อกนะคะ ก็คือปิดชั่วคราวนะ แต่อันนี้เป็นคลิปเก่านะ ก็จะเอามารีวิวให้ดูเนาะก็เข้าแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ใส่รหัสพินตามปกตินะคะ เหมือนที่เรา ใช้เวอร์ชั่นเก่าเนาะ แล้วมาดูหน้านี้นะคะ G wallet เนี่ย ตัว G นะมันจะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ก็เป็นการอัปเดตของทาง กรุงไทยนะคะ ก็มีปุ่มเราชนะนะคะขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถใช้สิทธิ์นะ ซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 18 กุมภาเนาะ เพราะว่าเงินจะเข้าวันที่ 18 กุมภาเนาะ ตอนนี้ยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ หน้าตาแอปเนาะก็จะ มี เติมเงิน G wallet เหมือนเดิมเนาะ เพิ่มปุ่มเราชนะขึ้นมาเนาะ แล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งนะก็ยังโชว์อยู่เนาะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง รอบสุดท้ายเนี่ยก็ยังอาจจะใช้เงินยังไม่หมดนะ ก็จะมีสิทธิ์คนละครึ่งค้างอยู่นะ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง2อันนะคะ ก็คือเราชนะแล้วก็คนละครึ่งเนาะ ไปพร้อมกันได้นะ ก็หน้าตาแอปก็ ทั่วไปนะคะ คล้ายๆเหมือนเดิมแค่เพิ่มเราชนะขึ้นมาเพื่อให้หลายคนใช้สิทธิ์นะคะ ก็สิทธิ์ข้างในของเราชนะก็น่าจะเหมือนกับคนละครึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเติมเงินเข้าไปสมทบเพราะว่ามันไม่ใช่คนละครึ่งเนาะ มันเป็นเราชนะที่เราได้รับเงินมาจากรัฐบาลเลย 7,000 บาทเนาะ ส่วนหน้าตาอื่นๆเนาะ การเติมเงินเข้า G wallet ก็เหมือนเดิมนะคะ เราสามารถโอนเงินจากธนาคารอื่นนะคะ เข้ามาไว้ใน G wallet ได้นะคะ เพื่อที่จะ ใช้ทำธุรกรรมอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น เติมค่าเน็ต เติมโทรศัพท์นะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ตามปกติเนาะ แต่เงินเราชนะ 7,000 นะคะ ที่รัฐบาลให้มาเนี่ย ไม่สามารถที่จะโอนไปธนาคารอื่น หรือว่ากดออกมาเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ได้นะคะ เพราะว่าเขารณรงค์นะคะ เรื่องลดการใช้เงินสดนะคะ เพื่อ ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยว Rose จะมาตอบ